แต่
ไง
อ๋อเออเริ่ม smooth แล้วเริ่ม smooth แล้วเริ่ม smooth แล้ว
เอาเริ่มคล่องแล้วเหรอ เอาลงนะครับ นี่ <laughs> มีดึงกันด้วยไหม <laughs> เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กดเบรกดิ มาเปิดพร้อมกันเลยนะทุกคน นี่ หุย อะไรเนี่ย
โอมไง
น้ำหนัก ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรนี่มันเป็นอย่างนี้นี่
อ่า
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็มีพวกประแจเนาะก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จแล้วก็ เป็นตัวจับหลังมั้งเพราะมันมีตัวนี้ให้ด้วยนะจับหลังนะเดี๋ยวเราไปดูตัวประกอบกันดีกว่าปะ เรามาดูอุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะคือเป็นส่วนของแฮนด์นะทุกคนเรามาเริ่มติดตั้งตัวแฮนด์มันเนาะนี่แฮนด์เป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้มันเป็นเรือนไม้เนาะมีเรือนไม้ด้วยแล้วก็เสียบตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ยใส่ไปแบบนี้เลยแล้วก็ล็อกเข้าแล้วเข้าแล้ว
ยังไงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ประมาณนี้เนาะ เราก็ขันล็อกได้เลยนะเหมือนอานเบาะเลย ประมาณนี้เนาะ อันนี้ดูเหมือนว่าเป็นตัวเบรกเนาะเหมือนตัดไฟตัดอะไรเนาะแล้วก็เราต้องต่อไฟตัวเนี้ย ให้เข้าตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นต่อตรงนี้เนาะส่วนสายตัวนี้เขาก็จะมีปลั๊กอยู่ฝั่งนี้เนาะ ปุ๊บ
อืมอ่ะที่ชาร์จอ่ะที่ชาร์จนี่เห็นแวบๆตรงนั้นอะตรงนั้น
แล้วก็มีที่ชาร์จตรงนี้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 นะครับ
นั่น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 เออเปิดฝาให้ดูหน่อย
นี่ที่ชาร์จกับตัวชาร์จตามปกติเนาะตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้าไว้ขับกลางคืนเป็นไฟหน้านะงั้นเดี๋ยวเราจะ ติดตั้งตัวนี้ด้วยเนาะใส่ตรงนี้ นะครับติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่แต่ทีนี้เราก็ลองมาหัดพร้อมกันเลยกัน
มาไปดูหน้าจอนะตรงหน้าจอเนี่ยมันมีอะไรให้ดูบ้าง
อ่ะ อันนี้มันเป็นความเร็ว
ความเร็วสวัสดีมันกดสัมผัสได้ไหมเนี่ย
เออความเร็วแล้วก็มันมี
ไม่ได้เนาะ
อุณหภูมิไม่อันนี้เป็นการแสดงของแบตเตอรี่ของเราเนาะเนี่ย อันนี้อุณหภูมิตอนนี้34องศา ก็คือมีวัดอุณหภูมิไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร
อ๋อ วัดความเร็ว
วัดความเร็วอันนี้เปิดปิดไฟเนาะ
ไฟหน้านะครับ
แตร นี
มีแต่ด้วย
่ ก็ไม่กล้าขี่เร็วเนาะ
ก็เอ็นหน้าเนาะเอ็นหน้ามันก็จะไหลไปข้างหน้าปะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันดับแรกเราต้อง อย่างนี้ก่อนนะคะ เลี้ยว
เออ
เวลาเลี้ยวบอกก่อนว่าเราต้องเอนตัวนะ
นั่นเอ็นตัวซ้ายขวา
เขาถึงจะเลี้ยวอ่ะเชอเชออย่างเงี้ยอ่ะทำให้ดูแต่ทำไม่เป็นหรอก
อ๋อมันต้องเอ็นอย่างนั้น
เพราะเราเพิ่งหัด
อ่ะ ลองทดสอบก่อนนะครับ
อ่า
มันก็เหมือนเป็นการทรงตัว balance อะไรพวกนี้เนาะ
เออมันเป็น balance แหละ
อ่ะ
เขาเรียกว่า balance car อะไรสักอย่าง เราจะเริ่มเอนตัวไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ
เอ็นไปข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน
ใช่ แต่เลี้ยวยังไงวะ
เอียงเอียงเอียง
นี่ เลี้ยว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 
ให้กดเบรกมันก่อนเปล่า
เออ
ลืมกดเบรกนะ
ดูดิโอ๊ย
ต้องตัด ไหวไหมเนี่ยไปเอาเอ็นหลังเอ็นหลัง
เอ็นหลังมันก็ถอยไง
มาถอยหลังเหรอ
มันถอยเองถ้าเกิดว่าเรามาข้างหลังเงี้ยมันถอยเองแต่ถ้าไปข้างหน้ามันก็เดินหน้า
เออ เออ อ๋อปื๊ด ปื๊ดไปนะไหลไปค่อยๆไหลนะ แล้วกดเบรก ปั๊บ อ๋อมันคือเบรกจริงๆ
ก็เบรกจริงๆอะมันไม่ได้เบรกหรอก
ไอ้ตอนแรกป้าเข้าใจว่าตรงเนี้ยคือกดแล้วมันก็ตัด
อืม
เข้าใจอย่างนั้นไงก็คือตัดไม่ให้มอเตอร์มันใช้
ก็เอาง่ายๆเราเรียนรู้ไปพร้อมกันแล้วกัน
ไง
อ๋อเริ่ม smooth แล้วเริ่ม smooth แล้วเริ่ม smooth แล้ว
เอาเริ่มคล่องแล้วเหรอ
นิดนึง ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันเร็วเราก็แค่เงยแฮนด์มันขึ้น เนี่ย เวลาเลี้ยวอ่ะ มันลงเร็วไม่ได้นะล้มแน่ๆถ้าไม่คล่องเนี่ย เพราะว่านี่จะล้มหลายรอบแล้วเนี่ย
<laughs> พูดทำไมวะ
<laughs>
ทุกคนสำหรับมุม 45 องศานะตัวนี้สเปคนี้เขาบอกว่าขึ้นได้สบายแล้วลงได้สบายนะฮะเดี๋ยวลองมาลองดูนะมา เอาดิ
อ้าวเหรอ
<laughs> เอาดิ ดู โอ้ยขึ้นได้สบายจริงๆด้วยเฮ้ยแล้วลงอ่ะลงอ่ะลงนี่
ดู คนเก่งก็ทำให้ดู
อยากโชว์อยากโชว์ ลง
เฮ้ยเดี๋ยวใจ
ก็ได้แล้วไป
เฮ้ยเขาเบรกให้เรา อ่ะ
เอาเหรอ เจ๋ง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 ตามคู่มือคือใช้ได้นะทุกคน 45 องศานี่ขึ้นได้สบายนะครับเอาขอโชว์อีกทีนึงครับผม นี่ <laughs> วืด โอ้ เอาลงนะครับ นี่โอ้โหเจ๋งอ่ะ นะครับเรามามีสมาชิกอยากลองอีกหนึ่งท่านนะครับ เอาสมาชิกอยากลองอีกหนึ่งท่านครับเอ็นนะครับผม
นั่นแหละ
<laughs> มีดึงกันด้วยไหม <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่หยุดอ่ะไม่ใช่เจ้านี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นด้วยไง
เอ็นข้างหน้าเอ็นหน้าค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าลืมกดเบรกนะ กดเบรกดิกดเบรกดิแล้วมือไม่กดเบรกเราเบรกฝั่งนู้นน่ะ
กดเบรกยังไงมันถอยหลังไม่ใช่เหรอเบรกอ่ะ
มันก็ถอยหลังหน่อยๆไงแล้วก็เอ็นหลังดึงไปข้างหลังปุ๊บมันชะลอ
มันหน่อยนึง
<laughs> ไอ้นี่ก็วิ่งตาม
ลำบาก
ล้มดีนี่ปากแตกได้เลยนะเนี่ย
ลำบากแม่ไม่ต้องขี่พี่เหนื่อย
สำหรับใครที่ ชอบอะไรที่มันท้าทายแบบนี้ก็ลองติดต่อมานะครับถ้าเกิดใครฝึกได้ก็จะขับคล่องสนุกนะถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคสำหรับนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับตัวล้อ เดียวคันนี้เป็นล้อเดียวบาลานซ์นะผมเรียกว่าล้อเดียวบาลานซ์เนาะ
ไม่รู้ จะเรียกว่าอะไรเขา
balance car
มันมาอย่างนี้ก็มาอย่างนี้แหละ
โอเคงั้นไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไปละสวัสดีครับ
นี่